หทมนหาเที่ยวมากนะ
วันนี้เราจะมาเที่ยวเกาะเสม็ดกัน มิงเริ่มที่หมอชิดนะคะ หลังสวนจตุจักรเนาะ มิงมาถึงนี่ตอนประมาณ 6:59 นาทีแล้วมิงได้ตั๋ว ตอนที่เขาบอกก็คือรถออก 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งนะคะ แต่ก็รถมา 8:43 นาทีนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าคนน้อยด้วยแหละ เพราะว่ามิงไปช่วงพายุพอดี แต่ว่าอยากไปทะเลทุกคนเข้าใจป่ะ ก็เลยแบบไปช่วงนั้นดีกว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลาเท่าไหร่ แต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องเวลาก็ลองโทรไปถามตารางเขาอีกทีนึงนะคะ หรือว่าไม่ก็จองเป็นรอบเลยก็ได้ มิ้งเห็นในเน็ตเยอะมากเลยที่แบบจองรถจองเรือไปกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามิ้งมาจองหน้างานเอานะคะ ก็คือจองรถทัวร์แล้วรถทัวร์ก็จะไปจอดตรงซุ้ม น่าจะเป็นบริษัทเดียวกับของเขาแหละค่ะ ว่าให้เราซื้อรอบเรืออะไรอย่างเงี้ย รอบเรือไปกลับ แล้วก็สามารถจองรถ ขากลับได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปแบบ กุลีกุจอหน้างานเนาะ ก็โอเคค่ะ มิ้งจองเป็น ตอนแรกเป็น เรือเร็ว กับช้านะคะ กับเรือเร็วประมาณ15-20 นาที เรือช้าประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าขากลับเนี่ยมิ้งมาเปลี่ยนเป็นเรือเร็วเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพายุไล่มาแล้วฝนตกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอก กลับเรือเร็วดีกว่า เพราะว่าเพิ่มจาก ตอนจอง ไปเร็วกลับช้าเนี่ยประมาณ 50 บาทนะคะ ก็ไม่ได้แพงอะไร ก็ เรือเร็วก็สนุกดีค่ะทุกคน เหมือนอยู่ในสวนสนุกเลย อันนี้เป็นซุ้มซื้อตั๋วเรือนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบรถ พาเราไปถึงท่าเลยนะคะ ก็บริการดี
เราถึงเกาะเสม็ดแล้ว
พอเราถึงเกาะเสม็ดนะคะ ทุกคนจะมีเจ้าหน้าที่นะให้เราเสียค่าเข้าอุทยาน 40 บาทนะคะ ก่อนเข้าเนาะ การเช่ามอไซค์ในเกาะนะคะ มิงแนะนำให้ทุกคนเดินเข้าไปในซอยลึกๆก่อนนะคะ เพราะว่า ตรงประมาณหน้าๆค่ะ ที่มีรถสองแถวจอดเนาะ มันจะราคา 300 พอแบบตอนแรกมิงก็ว่าจะเดินไปหาร้านข้าวกินอะทุกคน แต่ว่าเอ้ย ลองไปถามร้านนี้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ลดให้เหลือ 250 นะคะ ก็คือได้น้ำมันเต็มถังแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันให้เขานะคะ เพราะบนเกาะไม่มีปั๊มน้ำมันเนาะ ก็สามารถขึ้นรถได้เลย
ถึงที่พักแล้ว
เดี๋ยวจะพาลงไปดูทะเลเมื่อกี้เห็นแบบสวยมาก ที่นี่คือแสงเทียนบีชรีสอร์ทนะคะ อยู่อ่าวแสงเทียนเนาะ
ขับรถเข้ามาเกือบอยู่สุดเกาะเลยค่ะทุกคน แต่ว่าวิวดีมาก มิงได้ราคามาในวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ คนละ 900 บาทไปกับเพื่อนนะคะ รวมมิงเป็น 2 คนเนาะ ก็เสียแค่ 1,800 บาท ไม่รวมกับค่าดำน้ำตามเกาะนะคะทุกคน แล้วก็ฟรีข้าวเช้าไม่รวมข้าวเย็นนะจ๊ะ หน้าตาที่พักเราก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นวิวทะเลก็คือเดินลงไปเป็นทะเลส่วนตัวของเราเลยนะคะ อันนี้มาแบบ เดินเหยียบทรายเล่นนะคะ คือทรายนิ่มมาก มิงจะบอกว่าทรายที่เนี่ยมันนิ่มกว่าทรายหาดอื่นมากอะทุกคนไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ คือมิงจะบอกว่าถ้าเราแบบจองที่พักอะทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบตะเวนไปตามชายหาดอื่นๆเหมือนที่มิงไปก็ได้นะคะ คือ มันพักผ่อนจริงๆอะค่ะ เกาะเสม็ดในวันแบบธรรมดาเนาะมิงไปวัน พุธพฤหัสนะคะ 2 วัน 1 คืน คืออยู่แต่ที่พักก็ได้ <laughs> มันแบบสงบมากทุกอย่างแบบดี อันนี้คือเราตะเวนขับไปตามชายหาดอื่นๆนะคะ ว่าวิวอะไรมันจะเหมือนกันไหม แต่ว่าตอนที่ไปเนี่ยฝนเริ่มจะตกแล้วค่ะทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศนะ ลมเริ่มมาแล้วแบบต้องทำใจอะทุกคน คือแต่วิวดีมาก อันนี้คือเสียงฝนนะคะ
อ่าวไผ่ คลื่นแรงมาก แบบคลื่นไม่แรง ไม่แรงก็บ้าแล้ว เห็นไหมจ๊ะ อันนี้คืออ่าวช่อ แต่ไม่รู้ว่าถูกอ่าวไหม มีทางเดินไปอีก ใช่
กลับมามินก็มาเล่นน้ำหน้าที่พักนะคะ แล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำเนาะ แต่งตัวลงมาทานข้าวเย็นนะคะ ข้างล่างที่พักมีทั้งดนตรีสดแล้วก็ควงกระบองไฟด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารหลากหลายให้เราได้เลือกชิมนะคะ ก็ราคาถามว่าแพงไหมก็ สูงอยู่นะคะ แต่ก็คุ้มค่ากับบรรยากาศแล้วก็ความสะดวกสบายนะคะ ค่ะ กินข้าวเย็นเสร็จแล้วก็นั่งฟังเพลงกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ มิงกับเพื่อนก็ขึ้นไปนอนกันนะคะ แล้ว ตื่นลงมากินอาหารเช้ากันค่ะ อันนี้ก็คือวิวแบบเมื่อวานเลยนะคะทุกคน แต่ว่าแค่สว่างขึ้นแล้วก็ฟ้าโปร่งมากขึ้น ก็ไม่ได้ถ่ายรายอาหารมาอีกแล้วจ้า เดี๋ยวมิงจะพูดเป็นแบบให้ทุกคนจินตนาการนะคะ ก็คือเราเดินเข้าไปเนาะ เราก็ยื่นบัตรให้เขา บัตรอาหารเช้าของเรานะคะ เป็นอาหารเช้าฟรีเนาะ ก็เดินเข้าไปก็จะเป็นสลัดบาร์ ก็เป็นเดินไปอีกก็จะเป็น ไข่ดาว ไส้กรอก แฮม กับข้าวอีก2อย่างนะคะ มิงจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร แล้วก็มีข้าวผัด แล้วก็ข้าวสวยเนาะ แล้วก็จะมีคอนเฟกเป็น แล้วก็มีนมวัวนะคะ ที่ใส่เป็นในคอนเฟกเนาะ มีชากาแฟโอวัลติน มีขนมปังปิ้ง แล้วก็ที่มิงไม่ค่อยเห็นในโรงแรมที่ไหนก็คือเขามีวอฟเฟิลให้ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้กินจ้า เน้นข้าวนะตอนเช้า
หมาทะเล
หลังกินข้าวเสร็จก็รอฝนหยุดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงมาถ่ายรูปเนาะ สีทรายก็จะดูเข้มๆขึ้นนิดนึงนะคะ ก่อนกลับแล้วก็ แวะคาเฟ่ชื่อละมุนคาเฟ่นะคะ ก่อนถึงหาดทรายแก้วนะคะ จะอยู่ซ้ายมือเป็นคาเฟ่แบบมินิมอลมินิมอลนิดนึงนะคะ ไม่ได้ติดกับทะเลเนาะ สำหรับใครที่ว่างเนี่ยก็แนะนำให้ไปวันธรรมดานะคะ คนน้อยมากๆเหมาะสำหรับการพักผ่อนมากเลย ค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะคะ 2 วัน 1 คืน ก็ค่ารถจากหมอชิดไปบ้านเพนะคะ 230 บาท ค่าเรือเร็วนะคะ ไปกลับ 300 เนาะ ค่าเช่ามอเตอร์ไซค์หาร 2 นะคะ 125 บาท ไปคนเดียว 250 บาทนะคะ ค่าที่พักคนละ 900 บาท อาหารกลางวันกับอาหารเย็นแล้วแต่คนจะสั่งทานนะคะ ส่วนข้าวเช้าเนี่ยฟรีนะคะ แล้วก็ บิงเสียค่าน้ำในคาเฟ่แก้วละ 95 บาทนะคะ แล้วก็ค่ารถกลับ จากบ้านเพมาเอกมัยนะคะ 250 บาทนั่นเองค่ะ